สวัสดีจ้าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแจ้งข่าวเกี่ยวกับอัศวินนะคะที่เป็นหุ่นยนต์นะคะหรือว่าเจ้ากิวนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะมีคอมเมนต์บอกว่ารับได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะมาลองรับกันดูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบหกนาทีนะคะ เดี๋ยวพี่จะรีบๆทำนะคะ เพราะว่าพี่ทำคลิปสอนวิธีการสมัครทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือไว้ให้เราแล้วนะคะ และสิ่งที่ต้องระวังนะคะน้องที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนะคะ ที่ลงทะเบียน Roblox ไว้ต่ำกว่า สิบสาม ปีจะไม่สามารถรับได้นะคะ จะรับได้คนที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป วิธีแก้นะคะ ให้เราไปสมัคร ไอ ดี Roblox ใหม่นะคะ ใส่อายุที่มากกว่านั้นไว้นะคะ แล้วก็มาทำขั้นตอนวิธีการรับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เลยนะคะ พอถึงขั้นตอนที่น้องได้โค้ดเอามาใส่นะคะ ให้เอาไปใส่ในรหัสจริงนะคะ นี่คือวิธีแก้ของคนที่บัญชีต่ำกว่า สิบสาม ปีนะคะ ที่จะไปแบบรวดเร็วนะคะ ได้รับไปที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ ได้รับแล้ว นี่ได้รับแล้ว ก็ใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็รีบไปทำกันนะคะ พี่ไม่รู้ว่ารหัสจะหมดอีกหรือเปล่านะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำไว้แล้วนะคะ ก็ลองเช็คดูนะคะ ว่าข้อความเราเข้ามาหรือยังนะคะ ถ้ามันไม่เข้านี่พี่ก็ตอบไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ